มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักธุรกิจดังกรณ์ ณรงค์เดชได้โพสต์ภาพ ซึ้งก้มกราบเท้าและสวมกอดคุณพ่อเกษม ณรงค์เดช หลังศาลคืนความยุติธรรมให้กับคุณพ่อปมมรดกครอบครัว พร้อมแคปชั่นบอกว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการได้สู้เพื่อพ่อ ทุกหยดน้ำตาและความเหนื่อยไม่สูญเปล่าเลย ขอบคุณคุณพ่อ ที่อดทน ยืนหยัดและเป็นแรงใจให้เสมอ รักที่สุดหมดหัวใจและภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ เชื่อว่าคุณแม่ส่งกำลังใจให้ครอบครัวของเราอยู่บนจากสวรรค์ และวันนี้ศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วว่าคุณพ่อโดนใช้เอกสารลายเซ็นปลอม ในการโอนหุ้นไปยังชื่อคนอื่นจริง ขอบคุณความยุติธรรมที่มีจริง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการได้สู้เพื่อพ่อ กรณ์ ณรงค์เดช หลั่งน้ำตากราบพ่อ นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจาก tini.com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ